เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ เก้า เมษายน วันนี้มาเริ่มต้นกันที่ข่าว gossip ข่าวลือตลาดซื้อขายของทีมกันก่อนนะครับเริ่มกันที่รายงานจากทางฟาบริซิโอ โรมาโนกับความสนใจของแมนยูไนเต็ดในตัวของไมเคิลโอลิเซ่ปีกจากคริสตัลพาเลสซึ่งล่าสุดครับทางโรมาโนได้เผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดติดตามปีกวัยยี่สิบสองปีรายนี้มาตั้งแต่ก่อนที่อีนีออสจะเข้ามาซื้อหุ้นของสโมสรแล้วซึ่งทางทัพปีศาจแดงจับตาได้มาพักใหญ่แต่เมื่อการเข้ามาของอีนีออสก็ยิ่งทำให้ความสนใจนี้เพิ่มมากขึ้นครับเนื่องจากเซอร์จิมแรดคลิฟก็ต้องการจะเพิ่มนักเตะอังกฤษเข้ามาสู่ทีมและตัวไมเคิลโอลิเซ่เองก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างมากนั่นเองรายงานต่อมาของโรมาโน่นะครับมาที่ข่าวลือร่วมกับอีวานเฟอร์กูสันกองหน้าดาวรุ่งตัวเก่งจากไบรตันซึ่งจากรายงานครับเผยว่าอีวานเฟอร์กูสันเป็นอีกชื่อที่โดดเด่นมากครับของอีนีออสในการเสริมกองหน้าตัวเป้าในช่วงซัมเมอร์นี้ให้กับกองทัพปีศาจแดงซึ่งหลายคนที่แมนยูไนเต็ดนะครับต่างรับรู้เรื่องนี้เป็นอย่างดีถึงความสนใจในตัวนักเตะอย่างไรก็ตามไบรตันก็ยังไม่มีราคาอยู่ในใจเนื่องจากว่านักเตะเพิ่งจะขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่และก็ยังไม่ได้ยิงประตูเป็นกอบเป็นกำมากนักแต่ก็ชัดเจนว่านี่คือนักเตะที่มีศักยภาพที่จะพัฒนาตัวเองไปเป็นกองหน้าระดับท็อปได้ในอนาคตแต่การประเมินราคาก่อนหน้าราวๆหนึ่งร้อยล้านปอนด์นั้นก็เป็นไปไม่ได้สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะยอมซื้อราคานี้มาร่วมทีมครับและหากว่าจะลดราคาลงมาอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านปอนด์ก็เป็นตัวเลขที่ไบรตันเนี่ยยอมรับไม่ได้เช่นกันดังนั้นครับกับความเป็นไปได้ในดีลของกองหน้าวัย ยี่สิบ ปีรายนี้ก็ดูจะมีความซับซ้อนอย่างมากในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ครับยังอยู่กับรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับมาที่ดีลของชูเอาเนเบสกองกลางดาวรุ่งตัวเก่งจากเบนฟิก้ากันบ้างโดยจากรายงานครับเผยว่าเป็นไปได้ยากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะใช้เงิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโรในการฉีกสัญญาชูเอาเนเบสจากเบนฟิก้ามาร่วมทีมช่วงซัมเมอร์นี้อย่างที่หลายสื่อเล่นข่าวกันใหญ่ในช่วงก่อนหน้าครับเพราะว่าทางแมนยูไนเต็ดน่ะไม่ได้มีความรีบร้อนอะไรในแผงแดนกลางจากการที่คอบบี้ไมนูก้าวขึ้นมาอย่างเต็มตัวในซีซั่นนี้และที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับก็ยังมีอีกหลายจุดที่แมนยูไนเต็ดยังต้องแก้ไขมากกว่าไปทุ่มแค่ตำแหน่งเดียวในแผงแดนกลางส่วนข่าวลือของคาเซมิโร่ก็เป็นความจริงนะครับที่เขาได้รับความสนใจอย่างมากจากสโมสรในลีกซาอุดิอาระเบียแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีข้อเสนอใดๆอย่างเป็นทางการยื่นเข้ามาให้พิจารณาเลยครับและการที่แมนยูไนเต็ดจะซื้อกองกลางค่าตัวแพงๆเข้ามาร่วมทีมได้นั้นก็ขึ้นอยู่กับอนาคตของคาเซมิโร่ด้วยเช่นเดียวกันครับ เรามากันที่รายงานของจานลูก้า ดิมาซิโอนักข่าวดังของสกายอิตาเลียกันบ้างนะครับโดยจากรายงานมีการระบุว่าค่าฉีกสัญญาของเกรซันเบรเมอร์กองหลังตัวเก่งของยูเวนตุสจะถูกใช้งานในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าหรือว่าซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบห้า ครับอยู่ที่ราว หกสิบถึงหกสิบห้า ล้านยูโรแต่กับในช่วงซัมเมอร์นี้หากว่ามีสโมสรใดก็ตามยื่นข้อเสนอเข้ามาในหลักประมาณที่ว่าไปนะครับยูเวนตุสก็พร้อมจะปล่อยกองหลังรายนี้ออกจากทีมเช่นกันเพราะว่าได้มีสัญญาใจระหว่างนักเตะนั่นเองครับซึ่งตอนนี้แมนยูไนเต็ดก็เป็นหนึ่งในสโมสรที่กำลังให้ความสนใจเกรซันเบรเมอร์อย่างจริงจังด้วยครับ มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของคาเซมิโร่นะครับโดยเจ้าตัวได้ออกมาระบุว่าเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังอย่างมากที่ สาม เกมล่าสุดของทีมน่ะควรจะเก็บได้ เก้า คะแนนเต็มครับ แต่กลับพลาดท่าเหลือแค่ สอง แต้มเท่านั้น จนทำให้โอกาสลุ้นโควต้าลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกของทีมนั้นริบหรี่ลงเต็มแก่แล้ว นอกจากนี้ครับการตามหลังจ่าฝูงมากกว่า ยี่สิบ แต้มก็ทำให้คนที่เคยคว้าแชมป์มาอย่างต่อเนื่องแบบเขานะก็นอนไม่หลับจริงๆด้วยกับเรื่องนี้ครับคาเซมิโร่ได้ให้สัมภาษณ์ว่ามันยากลำบากมากๆ นี่เป็นเรื่องที่ทำให้ผมนะรู้สึกไม่พอใจสุดๆ กับการที่เราต้องลงแข่งและไม่ได้สู้เพื่อลุ้นแชมป์ บางทีผมก็นอนไม่หลับที่เราตามหลังอันดับหนึ่งมากถึง ยี่สิบ แต้ม ผมได้แต่นอนคิดว่าผมควรจะทำอะไรใหม่ๆ ที่แตกต่างออกไปจากเดิมดีหรือเปล่า และในตอนนี้เราอาจต้องยอมรับความจริงแล้วว่าไม่มีประโยชน์อะไรที่จะไปคิดถึงอันดับในการไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นหน้า ตอนนี้เราต้องเพียงแค่คิดถึงเกมต่อเกมเท่านั้นที่เราจะลงเล่นเราควรจะเก็บได้ เก้า คะแนนจาก สาม เกมล่าสุด แต่เราก็ทำได้เพียงแค่ สอง คะแนนเท่านั้น นั่นมันทำให้คุณอารมณ์เสียเมื่อคิดถึงมันจริงๆ เราต้องมองไปทีละเกมแล้ว แล้วก็ต้องมีสมาธิในเกมต่อไป ในเกมที่ต้องพบกับบอร์นมัธสัปดาห์หน้า เรามาต่อกันที่ทัศนะของเนมันยาวิดิช อดีตยอดกองหลังของทีมนะครับ หลังถูกถามถึงการก้าวขึ้นมาของเจ้าหนูคอบบี้ไมนู ซึ่งวิดิชนะก็เผยว่าแมนยูไนเต็ดโชคดีมากครับที่ปั้นเจ้าหนูรายนี้ขึ้นมาได้อย่างยอดเยี่ยม และจะเป็นอนาคตของทีมไปอีกนาน แต่เขาก็หวังว่าคอบบี้ไมนูจะไม่ด่วนจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเร็วเหมือนรุ่นพี่อย่างพอลป็อกบา สมัยที่ยังเป็นดาวรุ่งและก็ก้าวขึ้นมาสู่ทีมแรกๆครับ นอกจากนี้ก็ยังมองว่าคอบบี้ไมนูนะมีสไตล์การเล่นคล้ายๆกับลูก้าโมดริช สุดยอดกองกลางของสโมสรเรอัลมาดริดอย่างมากด้วยครับ โดยเนมันยาวิดิชนะครับได้พูดถึงเจ้าหนูคอบบี้ไมนูผ่านทาง ที เอ็น ที Sport ว่า ผมคิดว่าผมรู้จักพอลป็อกบาดีนะ และคอบบี้ไมนูเองก็มีทักษะแบบเดียวกันนั่นแหละ ซึ่งผมก็หวังว่าเขาจะไม่จากทีมไปเร็วเหมือนกับป็อกบานะ เรื่องความขยันและก็ความทุ่มเทคอบบี้ไมนูนั้นยอดเยี่ยมมาก ความชัดเจนในการตัดสินใจของเขาก็ทำให้ผมนึกถึงลูก้าโมดริชด้วยเช่นกัน เขามักจะรับรู้ได้เสมอว่าใครอยู่ข้างๆเขาบ้าง ไม่งั้นคุณลองสังเกตดูสิ จากประตูที่เขายิงได้ในเกมกับลิเวอร์พูล เขาจับบอลแรกแล้วก็ขยับไปด้านข้างทันที จากนั้นก็ทำประตูได้อย่างยอดเยี่ยม มันยากมากสำหรับกองหลังนะในการจะป้องกันนักเตะแบบเขาน่ะ นอกจากนี้ผมก็คิดว่าเขาตอบโจทย์ของแมนยูไนเต็ดในเรื่องของการตามหามิดฟิลด์แห่งอนาคต ที่สามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่ง ในอนาคตนะเขาอาจจะถอยลงมาต่ำยืนอยู่หลังบรูโน่ ฟาร์นันเดส และก็เมสันเมาท์ แต่อีกใจผมก็เสียดายความคิดสร้างสรรค์จากเขาเช่นกันนะในการสร้างเกมรุกให้กับเรานะเรามาที่ความเห็นจากอดีตกรรมการของศึกพรีเมียร์ลีกอย่างเดมอตกาลาเกอร์กันนะครับ กับประเด็นลูกจุดโทษที่ลิเวอร์พูลได้ในเกมแดงเดือดที่ผ่านมา กับจังหวะที่อารอนวันบิซากาไปเสียบเข้าใส่ฮาวิเอลเลียตกองกลางของลิเวอร์พูลซึ่งกับจังหวะดังกล่าวถึงแม้จากภาพช้าเหมือนวันบิซากาจะเสียบไม่โดนและฮาวิเอลเลียตเหมือนจะทิ้งตัวล้มเองด้วย แต่ทางเดมอนกาลาเกอร์ก็มองว่ากรรมการในเกมดังกล่าวก็คือแอนโทนีเทเลอร์เป่าได้อย่างถูกต้องแล้วครับที่ให้จุดโทษกับลิเวอร์พูลบุกตามตีเสมอแมนยูไนเต็ดสองต่อสอง ทั้งนี้กับความเห็นของเดมอนกาลาเกอร์นะครับเขาได้ระบุว่า กับจังหวะแบบนั้นหากว่ากองหลังเข้าปะทะแบบนั้นมันย่อมเป็นจุดโทษอยู่แล้วหลายคนถามว่าวันบิซาก้าสัมผัสกับคู่แข่งมากแค่ไหนแต่สิ่งสำคัญก็คือเขาพุ่งตัวเข้าสกัดและก็โดนตัวฮาวิเอลเลียตจริงแล้วสำหรับฮาวิเอลเลียตล่ะเป็นฝ่ายเข้าสัมผัสเองหรือไม่ผมคิดว่าเขาแค่ได้ยินปักหลักในพื้นที่ของตัวเองแล้วดังนั้นกับจังหวะนี้ผมคิดว่ากรรมการเป่าได้อย่างถูกต้องแล้วนะที่ให้จุดโทษกับลิเวอร์พูลและก็มีอยู่สิ่งหนึ่งที่เรามักจะพูดกันเสมอก็คือปฏิกิริยาของนักเตะในสนามกับจังหวะนี้ไม่ว่าจะเป็นวันบิซาก้าและก็เหล่านักเตะของแมนยูไนเต็ดไม่มีการโต้เถียงเลยนะเพราะพวกเขาทราบดีว่าจังหวะนี้เป็นจุดโทษอย่างชัดเจน มาปิดท้ายกันที่บทสัมภาษณ์ของวิลลี่คัมบาร่าเซนเตอร์ดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีของทีมกันนะครับหลังเจ้าตัวได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมแดงเดือดที่ผ่านมาและก็สามารถโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจนได้รับคำชื่นชมมากมายเลยครับซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับว่าสุดภาคภูมิใจที่ได้เป็นตัวจริงครั้งแรกให้กับทีมที่รังเหย้าอย่างโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยซึ่งกับเรื่องนี้ครับวิลลี่คัมบาร่าได้ให้สัมภาษณ์ว่าการได้ลงสนามไปช่วยทีมนั้นมันคืองานของผมมันคือ passion ของผมผมรู้ว่าผมจำเป็นต้องทำอะไรบ้างเมื่ออยู่ในสนามผมทราบดีว่าผมต้องทุ่มสุดตัวตั้งแต่ moment แรกของเกมเลยเพื่อสร้างความประทับใจและก็สนุกกับมันอย่างเต็มที่นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะทำนะและใช่เลยมันคือ passion ของผมนั่นแหละผมรู้ว่าทุกๆครั้งที่ผมมีโอกาสจะได้อยู่ในสนามผมจำเป็นต้องทุ่มสุดตัวลงไปในสนามนั่นแหละกับการที่เป็นตัวจริงของทีมครั้งแรกที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดผมต้องบอกว่าผมภาคภูมิใจมากๆและก็ซาบซึ้งมากด้วยขอบคุณพระเจ้าและก็ขอบคุณผู้จัดการทีมด้วยเช่นกันขอบคุณสตาฟทุกคนสำหรับโอกาสที่พวกเขามอบให้กับผมในเกมวันนี้ผมต้องบอกว่าผมรู้จักนักเตะทุกคนที่ก้าวขึ้นมาจากทีมเยาวชนขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่นะผมภูมิใจที่ได้เป็นตัวแทนของทีมในวันนี้และผมก็หวังว่าผมจะได้มีโอกาสลงสนามช่วยทีมมากขึ้นในอนาคตด้วย
หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม